วันนี้เด็กๆจะเล่นอะไรกันคะ
ซ่อนแอบค่ะ
วันนี้มีใครมาบ้าง
มีพี่ทามสตาร์พี่โอบ ปิ๊งปิ๊งคนเดียว
ไหนคนหนึ่ง
อโต้ค่ะ
เนี่ย วันนี้พบกับช่อง
อโต้ตอ family
เราไปเริ่มเล่นกันเลย
ไปอโต้เป็นไปนับ
นับต่อเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
ไปพาเพื่อนๆไปด้วย
ดูสิ นี่ใคร ตรงนี้มัน เฮ้ยมันเห็น
นี่เด็กๆเด็กๆเล่นซ่อนแอบในบ้านนะคะ ไปดูกันซิว่า จะเจอใครก่อน
ได้ยินเสียง พ่อพี่อบพ่อสตาร์ มาตามมาตามมา
ไป ตรงไหน
จะไปหาอะตอม
ไปหาต่อ
เฮ้ย เมื่อกี้ไปนอนใต้รถพี่เขามา
มา
เราจะหาเจอประจำ อย่าพูดดังนะทั้งนั้น
อันนี้ใครเป็น
พี่โอบ
ไหนพี่โอ๊ตน้ำไปตรงไหนอะ
แม่ โอบน้ำอยู่ตรงไหน แม่จะไปหา พี่โอบ แม่พี่โอบตรงไหน
อุ้ย100แล้ว ไปนับใหม่ไปนับใหม่
ไปนับใหม่
ไม่พร้อมเลย
พี่โอบไปนับที่เดิม
เอาตัวไปซ่อนเอาตัวไปซ่อน ไอสองตัวนี้ไม่ใช่นะเนี่ย ไอสองคนเนี้ยสองคนเนี้ยอ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะ อันนี้ชื่อไอติม อันนี้เรนโบว์ ไอติม อีกคนนึงอยู่ไหนเมื่อกี้ อุ้ยสูงมาก เพื่อนเห็นไหมคะ เห็นแตะตูด เห็นแตะตูดคน อยู่ข้างบนนู่น น่ากลัว
กบเจอตัวแล้ว
เจอใครก่อนอ่ะ
เจออะตอมก่อน เจอน้องอะตอมก่อน แล้วก็มาเจอโต้มาไม่รู้ สตาร์ จะทำเหรอพี่ทาม ทางอยู่ข้างบน
อุ้ย
ว้าวโอ้โคตรสูงเลยโคตรสูงเลย ทางอยู่โคตรสูง
เดี๋ยวมาดูคนนะคะ
พี่
อันนี้เล่นซ่อนแอบ
จะลงมาได้ไงจะลงมาได้ไหมเนี่ย
เล่นซ่อนแอบ หรือลิงซ่อนแอบดี
แม่ยุงกัด พี่ทามเป็นลิง
ไม่ไปอยู่ในป่านะลูก
พี่ทามเป็นลิงหรือเปล่าอะตอมเป็น นะ100อะตอมไปนับในบ้าน อะตอมไปนับในบ้าน อะตอมไปนับในบ้าน ดูสิ เงียบๆนะครับอย่าบอกนะตอนนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนปะไปซ่อนกันซ่อนกันไปซ่อนกันเย้เย้เย้ บอกดีกว่า จะบอก
มายังมายัง
เฉลยมันซะดีๆใครอยู่บนต้นไม้ไหม มีใครอยู่บนต้นไม้ไหม
<laughs> เขาซ่อนตรงไหนกันลูก
ไม่รู้ แม่อยู่ไหน อยู่ตรงไหน
เขาอยู่ตรงทางเขาอยู่ตรงไหนกันอาถามเพื่อนๆสิ
ใครรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนไหม
เพื่อนๆตอบช่วยหาช่วยน้องอะตอมหาหน่อยค่ะพี่ๆเขาซ่อนอยู่ตรงไหนนะ
เสียงอะไร มีใครอยู่บนต้นไม้ ไหม ไม่เจอ ไม่มี หาไม่เจอ
สนุกไหมคะ
ไม่
ไม่สนุกเหรอเพราะว่าอะไร ตามหาไม่เจอ
ไม่เจอว่าอยู่ไหนอ่ะ ไอติม
ไอติม ไอติมบอกอะตอมหรือเปล่า
ไอติมมา
ไอติมเป็นคนหาเจอ นี่คนช่วยหา ใครนะ ตามเหรอ รีบไป
โอ้ตามหาได้เลยอ่ะไอติมอ่ะไอติมไม่ยอมตามมา ไอติมมาขี้โกง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องอะตอมด้วยนะครับบ๊ายบาย
เอ้ย
ไปเล่นต่อ
งง